ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ คือเก่าครับผม ตอนนี้ผมสิมา เอา มะพร้าวที่ว่า ผมหมักน้ำไว้แช่น้ำไว้ แต่ว่ารากเขาออกมาแล้วครับเพื่อนๆรากออกมาแล้ว แต่ว่าหน่อเนี่ย จะมีอยู่นิดนึงหรือจังใดนี่ล่ะนี่ครับผม นี่ครับ ถ้าเราเอามาแช่น้ำไว้มาน้ำไว้หมักน้ำไว้เนี่ย รากจะออกไวกว่าหน่อครับรากจะออกไวกว่าหน่อ วันนี้ผมจะมาเอาออก ผมจะมาเอาออกแล้วเอาเลี้ยงน้ำไว้ก่อนครับ เพราะว่ามันออกมาแล้วผมก็เลยเอาออกมาครับ เอาออกมา ขัดกะลาเคลือบเงาเรียบร้อยผมก็จะเอาเลี้ยงน้ำไว้ครับ นี่ครับ นี่ ได้ซ้ำนี้ครับเนาะ นิดเดียวซ้ำนี้เอง ผมจะเอา ในเมื่อมันออกแล้วยังแล้วผมก็เลยผมเห็นหากมันยาวผมก็เลยลองเอามาปอกเบิง ผมก็นึกว่าหน่อมันจะยาวนำ หน่อกลับบ่ทันยาวแต่รากยาวกว่าครับนับจากนี้ไปเรื่อยๆครับราก เดี๋ยวผมจะขัด เงาขัดยังเรียบร้อยแล้วผมก็ขัดเรียบร้อยแล้วผมก็จะลงแรกไว้ครับแล้วก็เลี้ยงน้ำไว้ครับผม นี่ครับ จะคัดไว้ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะลงสแลกไว้เลย ผมเป็นบทเรียนมาแล้วลูกที่แล้วที่ EP ก่อนครับ คัดไว้แล้วมาว่างไว้เรียงไว้มือแค่มือหนึ่งถึงสองมือแตกเลยครับ ตอนนี้ผมจี ลงแรกไปเลยครับ นี่ครับ อุปกรณ์ ง่ายๆครับ แบงแช่น้ำไว้ ถ้าเอาถ้วยแช่ไว้อย่างเดียวก็ แห้งหนีทินเนอร์แห้งหนีแล้วก็แข็งได้ครับบัดนี้ผม มาศึกษาเรียนรู้บัดนี้ผม เอาใส่ถุงน้ำมันปากไว้ ทินเนอร์บ่แห้งครับบัด เดี๋ยวก็เด้อครับพี่น้อง พอดีทินเนอร์ได้เปิดใส่แล้วมาปิดไว้บัดนี้เหนียวครับ เกิดการเหนียวครับ ยึดตัวเองกับฝาติดกันเลยครับ ลูกน้อยๆแบบนี้บ่ต้องเททินเนอร์หลายครับน้อยเดียวก็ ทั่วแล้วครับผม นี่เลยครับนี่ ประมาณนี้เลยครับ อย่าให้ เขาลากได้อย่าให้ถึกนอได้เหมือนเดิมครับ ประมาณตอนนี้ก่อนรอให้แห้งนิดนึงแล้วผมก็ จะซ้ำอีกรอบนึงครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ รับรองว่ามีแตกครับ บ่แตกแน่นอนครับ โอเคครับพี่น้องนี่ละ ได้รากซ้ำนี้เขาต้องเลี้ยงไว้ก่อนได้หน่อซ้ำนี้เขาต้องเลี้ยงไว้ก่อนเพราะว่ารากเขายาวแล้วผมจะเอาแบบเป็นแบบเลี้ยงน้ำไปครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้อาจจะตะกุกตะกักแน่เด้อครับ จะได้กับฝาก ติดตามกันไปเรื่อยๆกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยครับเด้อครับสวัสดีครับ